สนับสนุนโดยด้วยความพยายามอดทนมุ่งมั่นให้กับการเรียนที่สำคัญรู้จักหาตัวช่วย เปปทีน Genius Generation ปลุกความสดชื่นกับโจเว่น เครื่องทำน้ำอุ่นเทรนด์ใหม่โจเว่น Bringing Innovation Home
ช่วงนี้มาสำรวจราคาทองคำกันหน่อยนะคะไปดูราคาทองคำในตลาดโลกนะคะเมื่อคืนนี้โคเม็กซ์ค่ะบวกขึ้นมา สิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะตอนนี้ปิดที่ หนึ่งหกห้าสอง นะคะ
อืม
ส่วนบรรยากาศการซื้อขายของตลาดทองบ้านเราในเช้านี้นะคะราคาคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทขายออก สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับแม้ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่มีอารมณ์ซื้อทองเท่าไหร่นะแต่ว่าแน่นอนว่าสำหรับนักลงทุนท่านก็ยังคงต้องมีการดำเนินการเทรดต่อไปนะครับพาไปตรวจสอบทิศทางราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้กันหน่อยนะครับว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรจะขึ้นหรือจะลงเราอยู่ในสายกับทาง
ค่ะ
ซี อี โอ ของ Classic Gold Future นะครับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลอยู่กับเราในสายครับคุณณัฐธีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณธนวรรณคุณโมไนย
ประเมินความเคลื่อนไหวของราคาทองรอบสัปดาห์เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำก็ยังคงมีลักษณะไซด์เวย์อยู่นะคะ เนื่องจากเดี๋ยวเราจะต้องติดตามรอวันพุธที่จะถึงนี้
อืม
ว่าจะมีการประชุมผู้นำยุโรปอีกครั้งนะคะ แล้วก็ได้มีการเลื่อนตัดสินใจขั้นสุดท้ายมาเป็นวันพุธนี้นะคะ ต้องรอดูว่าวันพุธนี้จะมีการพิจารณาการเพิ่มทุนให้กับธนาคารหรือไม่นะคะ
ครับ
แล้วก็มีวิธีการใช้กองทุน อี เอฟ เอส เอฟ อย่างไรนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีมาตรการการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ก็จะต้องการให้มีมาตรการให้ทันการประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ ในวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
วันพุธนี้ถ้าเกิดว่า มีการยืดเยื้อต่อไปอีก ลักษณะราคาทองคำก็ยังมีโอกาสแกว่งตัวไซด์เวย์อยู่ เพราะฉะนั้นกรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็มองกันว่าแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะไซด์เวย์นี่เป็นลักษณะขาลงไหมคะ
ครับ
ก็เป็นลักษณะแกว่งตัวขึ้นลงนะคะแต่ละวันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วสังเกตว่า สี่ วันนะคะ มีการปรับตัวลดลงติดต่อกัน สี่ วัน แต่ว่าก็ยังสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ และตอนนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นมาหลังจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็มีแนวโน้มที่ดีนะคะ มีมีความคืบหน้าหลังการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องติดตามกันต่อไปว่าวันพุธที่จะถึงนี้จะมีมาตรการอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
หรือว่าชัดเจนออกมาหรือไม่สำหรับทางยุโรปอะค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนักวิเคราะห์เขาคาดเอาไว้ยังไงกันบ้างครับคุณณัฐธีครับ
ค่ะมี ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็ราคาทองคำก็ยังค่อนข้างมีความผันผวนอยู่ตามตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ตาม
ค่ะ
ทางยุโรปว่าจะมีมาตรการอะไรไหม ถ้าเกิดว่า มาตรการยังไม่ชัดเจนนะคะ ราคาทองคำก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงได้แต่พอมีความคืบหน้าแล้วก็ความชัดเจนที่ดีขึ้นของเศรษฐกิจนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าราคาทองคำก็ฟื้นตัวขึ้นมาเหมือนกับตลาดทางอย่างดาวโจนส์ก็ปิดบวกขึ้นมาสองวันติดต่อกันนะคะ
อืม
ก็จะได้ก็จะเห็นว่าสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดนะคะ รวมทั้งทองคำตอนนี้ก็ค่อนข้างไปตามตลาดหุ้นค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะคุณณัฐธีนะคะจากทางด้านของบริษัทคลาสสิกโกและ ซี อี โอ ของ Classic Gold Futures นะคะก็ให้แนวรับนะคะสำหรับรอบสัปดาห์นี้ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญต่อทริออนซ์นะคะต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทริออนซ์นะคะติดตามปัจจัยวันพุธนี้แนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ของยุโรปจะมีความชัดเจนไหมนะคะถ้าหากว่าไม่ชัดเจนราคาทองจะแกว่งอยู่เท่านี้แหละค่ะคุณผู้ชมประมาณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย บวกลบนะคะแต่ถ้าหากว่าชัดเจนขึ้นมาเนี่ยความเป็นไปได้ที่ราคาทองจะพุ่งขึ้นตามตลาดหุ้นนั้นมีความเป็นไปได้สูงนะคะเพราะฉะนั้นต้องติดตามปัจจัยนี้ด้วยแต่ต้องบอกว่าเห็นราคาทองคำก็แกว่งอยู่เท่านี้มาพักใหญ่แล้วนะคะไม่ค่อยขึ้นไปไหนเท่าไหร่
ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหายุโรปเนี่ยบ้างก็ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายยังไม่ค่อยแน่ยังไม่ค่อยนอนสักเท่าไหร่นะครับสำหรับผลการประชุมที่จะออกมาว่าตกลงจะแก้ไขปัญหาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้หรือไม่นอกจากราคาทองคำแล้วนะครับพาไปตรวจสอบราคาน้ำมันกันต่อนะครับว่ารอบ
ค่ะ